ของยุวกชาติและลูกเสือชั้นประถมปีที่ห้าจากโรงเรียนพุทธิโศภนจะเริ่มณบัดนี้เอ้าโห เอา เดี๋ยว คุณมดคุณมดสีดีหน่อยอันนี้เสียงนักร้องลูกทุ่ง
ต่อไปโหที่สอง
อันละอันนี้เสียงดีเหลือเกินนะแน่นอน
นักร้องลูกทุ่ง
ใคร ใคร
มนต์รักสลักใจ
เวลาครูโฮเซ่เนี่ยนะอันนี้มันตะกี้มันลูกโฮ คือเที่ยวดังๆดีกว่าเพราะว่าเสียงครูดีกว่าเธอเนาะ อ่ะ เราฟังเสียงสวรรค์เนี่ย
สุดท้ายนี่ใครดี บะหมี่บะหมี่วิทยากรผู้หญิงสักคน
เอาล่ะ
อ้าวบะหมี่บะหมี่บะหมี่เอาครูพูดขึ้นเลยแล้วกันฮอ
อ่ะโหโห รอบที่สามหน้าตาดีที่สุดละ
อะไร
เอ้า
กันดิ
โอ้ เอ้า
จะพวงมาลัยจะลอยไปของใครละกันแน่
อ่าตบมือ
ว่าพวงมาลัยเราจะจะลอยไปของใครละกันแน่ รักใครชอบใครไรจริงแท้เอาไว้แน่สบายอย่ามัวลอยตามลมให้เขาดมดอมสิกินหอมเขาหน่ายอย่ามัวลอยตามลมให้เขาดมดอมสิกินหอมเขาหน่าย ยามนี้จะจะอายเขาไม่อยากดมที่จะจมทิ้งไปอย่าไปหงเหินหาอย่าไปดาวเลิศลอยวิไลอย่าเป็นหงเหินหาอย่าไปดาวลอยวิไลอยู่ที่บ้านไม่ชอบใจนี้มาอยู่ค่ายสบายใจเอ้ยเอ้ยโอ้ละนายโอ้ละนายหน่อยเอ้ยเอ้ยวันนี้วันดีเอ้ยเป็นวันสีวันวันนี้วันดีเอ้ยเป็นวันสีวัน